สวัสดีครับวันคลิปนี้นะครับ นิวก็จะพาไปที่จตุจักรนะครับ แล้ว นิวจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จตุจักรเลยนะครับ ตอนนี้นะครับนิวก็อยู่ที่มิตรจตุจักรนะครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มิตรจตุจักรแต่นิวก็ได้เสียงนกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะลงบันไดเลื่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนบันไดเลื่อนนะครับเข้าไปนะครับ แช่แช่ก่อนได้ไหม ทางเราเจอร้านอะไรบางอย่างเพื่อน มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย มีตั้งหุ่นยนต์ด้วย มีตั้งออปติมัสไพรม์เลย มีตั้งบิว มีตั้งบิวเลยนะ แล้วมีตั้งแบทเทิลของบิวอ่ะ
อืม
แล้วมีตั้งย้ายเลย โอเค ไปต่อกันเลยนะคะ
อืม เยอะมาก
นกมากเลยนะครับพี่ เฮ้ย โอ๊ยนก คอลเลกชัน โอ้
ไป
รถ
อืม
ไหน ไหนที่ขอเจอ แม่ <laughs> มีเราไรเดอร์จีโอด้วย ตอนนี้นิวก็อยู่ที่จตุจักรแล้วนะคะเสียงนกอาจจะดังนิดนึงนะครับ
อืมตัวอะไรนี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เมียแคทนะครับ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์นะครับ โอ้แม่ เหมือนที่เราเคยเลย
ดูตัวใหญ่มาก
ไฟเดอร์ทันเดอร์ไฟเออร์นิวเลย
อืมที่มันต่อ
อันนี้ปลาอะไรซักเกอร์
อืมปลาซักเกอร์
ซักเกอร์
นี่ปลาอะไร ปลาอะไรนั่งสองสองเลย
ไม่ใช่เราตัวใหญ่แล้ว
น้องตัวใหญ่แล้ว เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรอ่ะปลาคาบ
ปลาคาร์ฟอันนั้นกุ้งเชียว เราเลี้ยงไปแล้วไม่รอดไม่เอา ไม่เอาใช่ร้านนี้ เราจำได้ร้านนี้เลย
เต็มเลย ขายอุปกรณ์
มาตอนนี้กันบ้าง สวย เข้ามาที่มือกันเลย
เต็มเลย
สวยเลย
สวยเนาะ
สวย
เอาแบบนี้ไหม
เนี่ยน้องแบบนี้มากเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่แต่ระเบิดแหละ
โอเคเราซื้อไปสามต้นนะคะ
ไปสั่งต้น
ไอ้น้องดูดิตัวใหญ่มาก
ตอนนี้หนึ่งก็ซื้อของมาเกือบครบแล้วนะครับ และตอนนี้น้องก็จะซื้อไป อีกนิดน้อย เล็กน้อยนะครับ ครับตอนนี้นึกก็กลับมาจอดเดิมนะครับ หลัง หลังจากที่เราไป ถึงจุดนี้ใช่ไหมครับ อ่าจากนั้นเราก็จะถ่ายต่อไปเรื่อยๆจนเรื่อยๆจะถึงตรงนี้เลยนะครับ โอ้ มีตั้งชุดเกราะไอรอนแมนนะครับ นี่ถ้ามาทางนี้จะเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ นี่ มีรองเท้า มีปืนอะไร มีทานอสด้วยนะครับอืม นั่งนิ้วอ่ะ ว้าว
ไปไหนครับ
ตอนนี้เราก็จะไป
โอ
สวนดอก้ไม้นะครับ ว้าว
เป็นดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมครับเนี่ย
ปองครับ
โอ้เยอะมากเลย
นี่อะไร
ป้ายห้องน้ำค่ะ
ไปที่ไหน ตรงไป
เราต้องไปเฮ้ยนี่ไงต้นเหมือนที่ลูกเคยอยากเลี้ยงอะ
นั่น
อะไรนะหม้อข้าวหม้อแกง
แม่ ว่าเราไปได้แล้วยัง
ครับ
ครับตอนนี้นิวก็ได้ป้า
คาร์ดินัน
คดีนั้นนะครับนี่อันนี้
กี่ตัวครับถุงนี้
ส่งนี้สิบตัวนะครับ
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็ หอยแอปเปิ้ลนะครับ
เพิ่มใช่ไหมครับ
นี่เพิ่มมาครับเพราะว่าที่บ้านมีสองมีสามตัวแล้วนะครับนี่ และต่อไปนะครับ นี่ อันชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลา
คาร์ดินันเผือก
คาดีนานเผือกนะครับนี่ นันเผือก
ปลาอะไรครับ
ปลานีออนนะครับ
ขอดูหน่อยครับ ปลาดีออน ดูไปดูมามันจะเหมือนคาร์ดินันนะครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันสีมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือใบนกสอง
เอาไว้ทำอะไรครับ ไบโอน็อกสอง
เอาไว้สำหรับ ทำเอาไว้สำหรับ
น้องอะไร
น้องป่วยเป็น โรค โรคจุดขาวนะครับอันนี้ ยาเหลืองนะครับ นี่
ไม่ใช่ครับ นี่ซุปเปอร์ลิฟต์ลูก
อันนี้ซุปเปอร์ลีฟครับ
ครับ
ต่อไปก็เป็นยาเหลืองนะครับ นี่อันนี้คือ
ยาเหลือง
ยาเหลืองนะครับนี่
และที่สำคัญคือ
และที่สำคัญคือ อะไร
เรามาแกะดูกัน อันนี้มาเก็บกันค่ะ เรามาแกะดูกันว่าพี่นิวซื้ออะไรมาอีกนะ ตัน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 
แตนแตน
มันคืออะไรเอ่ย มาเดี๋ยวคุณแม่ช่วยเรียกครับเจอเรียกครับพี่นิว
เจอแล้วครับ
ว้าย เรือมหาสมุทรครับ ลำใหญ่ไหมเนี่ย
ลำ
ว้า ว ว้าว ยังไม่หมดนะ
เอ้า
เราซื้อมาอีกนะลูก ลองดูดีๆค่ะ มีปลาอะไรอีกนะที่เราซื้อมาเพิ่ม
ปลาทอง
ไหนอยู่ไหนล่ะ
เอ้า
นู่นไงถุงสีไว้นี่ไงค่ะลูก
ไว้
นี่ไง
นี่
นู่นนู่น นี่นี่แหละนี่อันนั้นอะไรคะ
นี่นะคะ
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้
ปลาทองพร้อมกับต้นไม้
ต้นไม้
ไหนคะปลาทอง
นี่ครับมันมัน้
โอ ใส่น้ำเหลืองอ๋อยเลย
นี่
อันนั้นถุงอะไรอะลูก
นี่
นู่นนะคะ
กระเป๋า
อ่ากระเป๋าไม่เกี่ยวกันกับคลิปนี้
ไม่เกี่ยวกันนะครับกับคลิปนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่
โอเคงั้นเรากลับไปที่บ้านกันนะครับแล้วมาทบทวนกันว่าเรามีอะไรกัน
ครับ บ๊ายบาย
แล้วเราก็เอามาจัดใส่ตู้ด้วย
ครับ
บายบายแล้วไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วครับก็ปรับอุณหภูมิน้องไปก่อนนะครับระหว่างนี้เราก็ไปอาบน้ำกันเลยนะครับตอนแรกนะครับเราจะปล่อยหอยก่อนนะครับนี่
มือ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 
เอาตัดเลยนะครับ ชับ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 โอเค
ไม่ออกซะงั้น
โอเค
เอาถือ ถือเอง ถือกล้องก่อน เดี๋ยวแม่จัดการนี่ให้
โอเค
ถือกล้องไว้นะ
แม่หยุดถ่ายตอนนี้
ไม่หยุดหรอก
นี่นะครับถ่ายเลยนะครับนี่ นี่นะครับน้อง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 ออกมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับต่อไปจะเป็นอะไรครับ
หยุดมันได้ก่อนครับ
นี่นะครับเรือ เอาไป
ได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ย
มันติดน้องปลา
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆบุ๋มๆลง
อันเดอ
ปล่อยเลยปล่อยเลยน้องนิวปล่อยเลยค่ะ
แต่มันจะทับน้อง
ปล่อยเลยนิวปล่อยเลย ไม่เป็นไรปล่อยเลยค่ะ
มันจะทับน้องนะ แต่ว่ามันจะทับน้องอะ แม่ว่าไหมว่ามันจะ โอเคต่อไปต้นไม้
อ้าวทำไมมันไม่อยู่อะลูก
ต้นไม้นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับต้นไม้ เอามาต้นไม้นะครับปล่อยไปนะครับ โอเคนะ
น้องเป็นคนถ่ายเดี๋ยวแม่ตัดให้
โอเคนะครับเป็น ปล่อยปลานะครับ ไม่รู้ นะครับว่าทำไม ถึงนี่นี่นะครับเดี๋ยวมันให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับนี่ นี่นะครับโอ้ยน้องหลงลงไปแล้วนะครับนี่ว้าวว้าวว้าว น้องกำลังจะประชนภัย ออกบ้านใหม่แล้ว
เดี๋ยวแม่ถุงขยะ
นี่นะครับป๊ามาม งั้นตั้งกล้องรอไว้ให้นะ ไปตั้งกล้อง นี่ ไม่รู้
อันนี้ตัวอะไรคะ ปลาเลย
อันนี้ปลา
นีออน
นีออนนะครับ
ปลานีออนกับปลาคาร์ดินัลจะคล้ายๆกันเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าปลานีออนจะประมาณตัวเล็กนิดกว่านะครับ โอเคนะครับเราจะแยกออกได้ก็คือปลานีออนของนิวนะครับมันจะตัวเล็กแต่ปลาคาร์ดินัลของนิวมันจะตัวใหญ่นะครับ
เดี๋ยวแม่ตักน้ำออกก่อนมันล้น
โอเค นี่นะครับเสร็จแล้ว ตั้งชื่อผลงานว่า ตู้